พระเอ่ยพระฉัตรแก้วกรุงสยาม ภูมิพลเรืองพระนามนิรันดร์สมัย แผ่นดินธรรมล้ำเลิศบรรเจิดไกล แผ่นดินทองกว้างใหญ่และยืนยง พระชันษา แปดสิบสี่ ศรีสวัสดิ์ สิริพิพัฒน์ในกิจทประสงค์ พระบารมีปกเกล้าเกียรติธรรมรงค์ เทิดพระองค์ผู้ทรงบุญอุ่นประชา ราชมงคลธัญบุรี น้อมก้มกราบ ล้วนทรัพทราบมหาธิคุณอุ่นเกษา สำนึกน้อมในพระมหากรุณา ถวายพระพรพระราชาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี